ว่าวิปัสสนากรรมฐานนั้นคืออะไรเป็นวิธีอย่างไรแท้ที่จริงแล้วก็คือการที่ทำให้เรานั้นได้มีสติได้มีการเห็นแจ้งรู้จริง ได้เห็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเราธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวเรานั้นเราไม่เคยได้เห็นเราได้ไม่เคยได้รู้เหตุที่ไม่เห็นไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยจดจ่อ กับเรื่องในกายและในใจของเราโดยรวมแล้วมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะจดจ่อสนใจแต่เรื่องนอกตัวเรื่องนอกกายจึงกระทั่งทำให้ไม่เห็นความเป็นจริงถ้าเราได้จดจ่อที่เรา <coughs> ได้เกี่ยวข้องทั้งกายและใจนั้นก็คือที่มาของปัญหาที่มาของความทุกข์พระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นเรื่องใดนอกจากเรื่องของความทุกข์อัน มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายถูกความทุกข์ครอบงำ และถูกความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเบียดเบียนมาตลอดเวลาดังนั้นวิปัสสนากรรมฐานก็จึงเป็นการให้เราได้เห็นตามความเป็นจริงเกิดที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติไม่ใช่เราไปสร้างขึ้นมาการที่เราเห็นตามความเป็นจริงถ้าโดยรวมแล้วได้ย่อมาเป็น <coughs> หัวใจแล้วก็คือเห็นธรรมชาติที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้เราทั้งหลายก็ไม่ได้สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ตลอดเวลาในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะละลายและก็สลาย